พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงส้มยั่วๆ
สวัสดีครับขอบผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดี
สวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เช้านี้พาเข้าครัวก่อน
เมนูอะไรจ๊ะ
แกงส้ม แกงส้มปลานิล ทำให้น้องดากินก่อนไปโรงเรียน แกงส้ม
เครื่อง
แกงของน้องอิ๋ว
เครื่องแกงปักใต้ เมื่อกี้นี่ใส่กะปิแกง แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกง เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบ
ดูปลาก่อน
หืม
ดูปลาก่อนมันจะเผ็ดโพด
อืมเบิ่งน้ำหั่นละ แกงจักถ้วยใหญ่ๆนี่นะ แกงส้มปลานิลจ้ะ แล้วก็นี่ทอดปลาแดดเดียว ปลาบอกเคนไปซิดเวทมานี่แหละจ้ะ ไปคู่มือพี่น้อง ถ่ายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอามาอ้างพี่น้องดู เต็มถุงบักใหญ่เลย ตากแดดแล้วก็เก็บแช่ตู้แช่ตู้ไว้ บอก
ไม่ถึง
อันบ่แค่นี้แหละถุงที่แล้ว แต่ก็มีชุดอีกชุดนึง
ยังบ่แห้งก็มี
ยังบ่แห้งก็มี ซิดมาเมื่อวานนี้ <coughs> บ่เกินกับปลาเสาติ๊กเลยนี่ กระทะนี่ทอดปลาแดดเดียว หม้อนั่นแกงส้ม ว่าสิแกงส้มชะอมทอดจ้ะ ยังบ่ลงไปเก็บชะอม ระหว่างไปเก็บนี่เดี๋ยวเอาปลาลงหม้อก่อนเนาะบ่เคนเนาะ
อืม
บรรยากาศเช้านี้โอ้ยหมอกลงเมื่อคืนนี้ เย็นเย็น สดชื่นสติ๊กว่า มันเป็นน้ำหมอกน้ำค้างแห้งๆเลยน้ำหมอกก็ได้ปานฝน
ใช่
<coughs> หลายพื้นที่เป็นไหนๆเนาะมาคอมเมนต์มาคุยกันในเด้อจ้า ฝนตกฝนแรงน้ำท่วม ผู้ใดที่เจอปัญหาก็สู้ๆเด้อตอนนี้น้ำท่วมหลายๆที่ก็ได้ บรรยากาศยามเช้าเนาะบอกเคน
ข้าว
ได้ยินแต่เสียงนก เพราะว่า เราสัมอยู่บ้านสวนบ้านทุ่ง บ่ได้ยินเสียงผู้เสียงคนเลยตื่นเช้ามา ก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงแมลงเสียงหยังไปซะ ในแต่ละมื้อ ตามลำนะ ที่ยอดอวบๆ แกงสุกเรียบร้อยแล้วจ้าปรุงรสตามใจชอบละ ตักตอนปลาโอเค
อืม
ปลานิล
โอ้โห
พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงส้มยั่วๆ
สวัสดีจ้า
เด็กนักเรียนกินก่อน กินจะได้มีเหื่อมีแฮงไปเรียน สมองจะได้ปลอดโปร่งจะได้ไม่หิวข้าว เผื่อได้กินเที่ยงไปได้
กิน
กินข้าวเช้าก่อน จะได้คิดอะไรออกง่ายๆ
อาชิมดู แล้วรสชาติบอกรสชาติ
กินส้ม
สู้ฝีมือป้าตุ๋มบ่ได้ดอก
เอาปลา ปลาขมิ้นนี่นี่
แกงส้มฝีมือป้าตุ๋มที่หนึ่ง
ขนมจวดจ้าดดีๆเลยป้าตุ๋ม จวดจ้าดฟาดบึ้มเลย
เปรี้ยวหวานเผ็ด เค็มมาครบทุกรส
สะเดิดสะดิ้งสะดุ้งเลยเหรอ
ไข่เขาไม่ได้เอาลงเบิดเด้อจ้ะ ใส่จานไว้นำ
เขาคนไหนเด้
ตอนนี้เจ็ดโมง
โม
พ่อแม่ยังบ่หิว พ่อแม่จะกินประมาณสักแปดโมงครึ่ง
นอนนั่นแหละ ปลาพอดี
แต่ทุกๆเช้าก็สิเอ็ดอยู่เอ็ดกินให้ลูกจ้ะ ได้กินตอนเช้า
พอดีแกงส้มกินกับปลาหมูเส้กรอบ
อร่อยอร่อย
อร่อยกินแกงส้มนั่นแหละกับไข่
ตอนปลาตักออกมาเลย
ตอนปลานิล
เออ แกงปลานิลเด้
อืม
ปลานิลพ่อตกมาเด้ฝันนะ
ตัวใส่พอตก
เป็นไงมันดึงเบ็ดแหงบ่
ดึงเป็นแหงขนาด
เออ ตัวใดอันใดที่พ่อตกมา
อืม
<laughs> ตัวนี้เด้
ตัวสอง ตัวนี้สองนิ้ว
ตัวนี้ตลาด
ตลาดตัวบ้าแข็ง
<laughs>
ตัวใหญ่
แต่ตัวทอดเนี่ยตกมา ปลานิลแน่ปลาขาวแน่มันเป็นบ่อ
ตัวใหญ่
บ่อสาธารณะบ่ออหย่างบ่อเขตอ่างเก็บน้ำเนาะเขื่อนอะไรเนาะ
เก็บน้ำ ตัวใหญ่มันบ่ทันตัวน้อยตัวน้อยมันหลายโพด
อืม มันออกปานปลาหมอคางดำบอกเคนตัวเท่าสองนิ้วนี่เป็นไข่เลยพี่น้อง
เหลือ มันไข่มัน
มาเป็นฝูงเลย
มันเป็นนินไอ้สังนินที่เขาไม่ได้ทำหมันนะนะ
อืม
มันตัวเล็กตัวน้อย
มันหลายอีหลีได้เนาะ
มันหลายหลายโพด
ที่แบบว่าชาวบ้านบอกเอาออกเลย อยากกำจัดมันปลาอื่นจะได้มาอยู่
บ่ไหวบ่ไหว
ตัวนี้น้อยเท่าสองนิ้วสามนิ้วนี่ไข่เลย
ไวคืออย่างนี้มันกิน อยากได้แต่ปลาขาวใหญ่อยู่แหละ
ห้ามบ่ทันปะนิน
แบบนี้
พี่น้องถามว่าคือได้เทื่อละสองละสาม
อืม
เอ้ย
อุ้ยพี่เล็ก
โอ้ย
เด็กโท
อย่าดิ
ผูกเบ็ดใส่สองอันสามอันก็ได้
ตกใจ
สองอัน
หลายตัว
ใช้เบ็ดสองอัน เด็กโวยวายอย่างนี้
อืม
ตื่นเบิด อืม
นี่แหละ
ให้น้องอันดากินกับไปโรงเรียน นี่แหละเมนูเช้าวันนี้ พ่อแม่ค่อยกินตามหลังเนาะ
ยังบ่หิวจ้ะ
ยังไม่หิว เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ชิมมึงดูปลานิลพอตกมาทอดนะ กรอบๆ
กินน้อย
นิดน้อยบ่
ปลานิลน้อย
น้อย